สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องเกษตรสุขปลูกเลยนะคะ มาต้อนรับหน้าร้อนด้วยการปลูกผัก 12 ชนิดนี้ค่ะ คนคะ เมื่อเข้าหน้าแล้ง น็อตก็ทำการขุดแปลง ขุดยกแปลงขึ้นและทำขอบเขาด้วยไม้ไผ่ข้างบ้านค่ะ แถวนี้ก็ปลูกแตงกวาแตงร้าน และถั่วฝักยาวไว้กินอย่างละหลุมสองหลุมนะคะทุกคน ปลูกพอกินค่ะ นอกจากปลูกถั่วปลูกแตงแล้วเนี่ย น็อตยังปลูกแตงโมในถุงแสนดีด้วยนะคะทุกคน เป็นช่วงที่ทดลองปลูกในช่วงหน้าแล้งนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน มีภาพประกอบมาให้ดูนะคะ กำลังลงในถุงค่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือว่าไม่รอด มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ผักอันดับที่1นะคะ ที่น่าปลูกในช่วงหน้าร้อนนี้ก็คือแตงกวาค่ะทุกคน แตงกวาเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี เป็นพืชเศรษฐกิจเลยนะคะ ปลูกขายหรือปลูกไว้กินเนี่ย ก็สามารถปลูกได้ตลอดปี หน้าร้อนนี้แตงเติบโตเร็วนะคะทุกคน มันรดน้ำวันละ2รอบ เก็บขายเก็บกินได้ค่ะ อันดับที่2ถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวก็เหมือนกันนะคะทุกคน เป็นพืชเศรษฐกิจขายได้ตลอดปีเหมือนกันค่ะ ปลูกง่าย จะมีศัตรูพืชแค่เพลี้ยนะคะ อันดับที่3 ฟักทองค่ะ ฟักทองปลูกขายลูกอ่อน ปลูกขายลูกแก่ ได้หมดเลยค่ะทุกคน อันดับถัดไปนะคะ อันดับที่4 น้ำเต้าอ่อนค่ะทุกคน น้ำเต้าอ่อน ก็เป็นผัก พืชผักที่ขายดีเหมือนกันนะคะ แม่ของน็อตปลูกและขายในหมู่บ้าน มัดละ10บาท 20บาท ลูกค้าถามหาค่ะ ไม่เหลือกลับมาบ้านเลยนะคะ แล้วก็พวกตระกูลฟักแฟง ฟักเขียวค่ะ ฟักหอม เนี่ยค่ะทุกคน อันดับที่5นะคะ ที่น่าปลูกนะคะ คือชะอมค่ะ ชะอมเนี่ยแตกยอดได้ดี หน้าแล้งนี่แตกยอดดีนะคะ อันดับที่6 ถั่วพลูค่ะทุกคน ถั่วพลู ปลูกไว้กิน ปลูกไว้ขาย อันดับที่7 มะเขือเปราะ มะเขือยาว ปลูกครั้งเดียวเก็บกินเก็บขายตลอดปีค่ะ อันดับถัดไปนะคะ พืชตระกูลบวบค่ะ อันดับที่ 8 นะคะ พืชตระกูลบวบ บวบเหลี่ยม บวบสั้น บวบยาว บวบงู อันดับที่ 9 ผักคะน้าค่ะทุกคน ปลูกเลยค่ะ งามมากๆในหน้าหนาว แต่หน้าร้อนก็ปลูกได้เหมือนกันค่ะ น็อตปลูกนะคะ ไม่ใส่สารเคมีใดๆเลยนะคะ งามมากๆเลยค่ะ ใส่แค่น้ำหมักขี้วัว ฮอร์โมนต่างๆแค่นั้นเองค่ะ ต่อไปอันดับที่ 10 นะคะทุกคน คือต้นหอมบั่วเลยค่ะ ต้นหอมบั่วเลย ปลูกได้ในทุกๆฤดูไม่มีการลงหัวนะคะ ปลูกกินปลูกขายได้ค่ะ อันดับต่อไป อันดับที่ 11 คือผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนเป็นผักที่ปลูกง่าย การเก็บเกี่ยวเร็ว ปลูกกิน ปลูกขาย อันดับที่ 12 นะคะ คือมะระจีนค่ะทุกคน มะระจีน ปลูกไปตั้งแต่หน้าแล้งนี้ หน้าฝนงามมากค่ะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าปลูกอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคน สุดท้ายนี้น็อตหวังว่า ผักหน้าร้อน 12 ชนิดนี้จะเป็นแนวทางและเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจ คิดไม่ออกว่าจะปลูกผักชนิดไหนบ้าง เป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมได้เป็นอย่างดีนะคะ ท้ายนี้ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ